กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมมิสนัทเนาะ ก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะ ก็คอนเทนต์เหมือนเดิมนะผม แต่วันนี้เนี่ยผมจะได้มาผมไม่ได้มาทำคลิปอ่าไอพวกเครื่องต่างๆที่อยู่ใน map เนาะ อันนั้นคือคลิปต่อไป ในคลิปวันนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะเจอปัญหาเดียวกับผมนะผมก็คือ scamer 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 แปลว่าอะไร scamer แปลว่าการหลอกลวงหรือการล่อลวงนะผม เป็นการในเกมเนี่ยใช้เป็นใช้ในหลักการที่ว่าล่อลวงเอาสัตว์เลี้ยงของคนอื่น scamer เป็นยังไง scamer scamer คือการเอาสัตว์เลี้ยงของคนอื่น ไปทั้งๆที่ตัวเองอ่ะมีอยู่แล้ว หรือเก่งแข็งแกร่งกว่าเขาอยู่แล้วนะผมแต่การแต่ล่อลวงสัตว์เลี้ยงของคนอื่นไปนะผม scamer มีหลายรูปแบบนะผมบอกไว้ก่อนเกมนี้โอ้โหสรรหาคิดกันจริงๆนะ scamer เหล่านี้นะผม คือเจอบ่อยมาก ผมเจอบ่อยมากๆ ทั้งต่างชาติและคนไทยกันเอง ผมเจอเหมือนกันนะผมวิธีการดู scamer ผมก็จะมาบอกอ่าวิธีการดู scamer ของแต่ละแบบนะผม scamer แบบแรกนะผมก็คือ scamer แบบแอบแอบนะผม ก็คือยังไงมันก็คือ scamer เหมือนกันแหละ ผิดเหมือนกันนะผมนะโดยการที่เขาเอาตัวละครของเขาเนี่ยไปแอบนะผมอย่างเช่นตรงมุมเนี่ยที่ไม่ค่อยมีใครเดินมานะผมไปแอบแบบนี้นะแล้วก็พิมพ์แบบพิมพ์ hey give me pet please นะผม แบบอย่างนี้นะผม hey give อ่า give me pet please นะผมแบบนี้นี่ประมาณนี้พิมพ์แบบแบบแอบอยู่อย่างนี้นะผมรอให้คนเทรดมา อันนี้คือ scamer รูปแบบที่หนึ่ง scamer รูปแบบนี้สามารถดูออกได้ไงว่าเขาเป็น scamer หรือเปล่า ให้ทุกคนวิ่งมาที่ leaderboard นะผม leaderboard จะมีอยู่ตรงโซนแรกนี่ตรงนี้เลย นี่ทางขวานะผมที่มันจะเขียนว่า this server ถ้าผู้เล่นคนนั้นเนี่ยมีพลัง damage สี่ร้อย ขึ้น เน้นย้ำว่า สี่ร้อย ขึ้นนะครับผม ถ้าผู้เล่นคนนั้นมีพลัง สี่ร้อย ขึ้น นั่นคือเขาไม่ใช่ผู้เล่นใหม่แล้วนะผมเขาเป็นผู้เล่นเก่า แต่ถ้าคนนั้นน่ะมีพลังน้อยกว่า สี่ร้อยขึ้นน้อยกว่า สี่ร้อย เนี่ย อย่างเจมส์โพเนกเก็บเอ็นนาแล้วก็คนล่างๆจากเจมเนี่ยเห็นไหมในรายชื่อของ map นี้นะผม อันนี้เนี่ยคือพวกเขาเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมเขาไม่ใช่ผู้เล่นเก่า แต่ถ้าคุณโพสแซกทูโฟคนนี้นะผม แปดร้อย ขึ้นเนี่ย เนี่ยมันมากกว่า สี่ร้อย แล้ว อันนี้คือผู้เล่นเก่านะผม แต่ถ้าคุณอ่าโพสแซ็กทูโฟเนี่ยมาขอสัตว์เลี้ยงเนี่ยคือเขาเรียกว่า scamer แล้วนะผมก็คือการที่คุณเนี่ยไปหลอกลวงคนที่คนอื่นเขาแล้วที่ตัวเองเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะผมหรือการหลอกลวงเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยโดยที่อีกฝ่ายเนี่ยไม่รู้เลยว่าคุณเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่ากันแน่นะผมวิธีการดู scamer ในรูปแบบนี้ก็เนี่ยเห็นไหมรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยดูง่ายมากครับผมนะรูปแบบแอบแอบมาขอเนี่ยเออคือดูง่ายมากนะผมรูปแบบที่สองเนี่ยรูปแบบที่อ่าเป็นรูปแบบที่คนเขาเจอกันนะผมยังเจอกันอยู่ก็คือรูปแบบนี้เดี๋ยวผมขอสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อนนะผม ประมาณนี้อ่าสมมุติผม เอาแมวแล้วกันอ่าผมจะลบสองตัวนี้ทิ้งนะผม ปึ๊บ นี่รูปแบบนี้ก็คือใส่สัตว์เลี้ยงแค่ตัวเดียวแบบนี้นะผมแล้วก็เดินไปหาคนอื่นเขาแล้วก็บอกเฮ้ย Hey you give me pet please I'm a new I'm new player เนี่ยประมาณนี้นะผม อันนี้คือรูปแบบที่สองนะรูปแบบที่สองเนี่ยก็ง่ายๆเหมือนกันนะผมก็คือการมาดูที่ leaderboard นะผม นี่ leaderboard แบบนี้นะผม การมาดูที่ leaderboard แบบนี้เลยนะผมจะได้รู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาโกหกเราจริงหรือเปล่านะผมว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่ากันแน่นะครับผม ก็อย่าง วิธีการดูก็เหมือนเดิมนะผมถ้าคนคนนั้นเนี่ยพลัง damage สี่ร้อยขึ้นคนคนนั้นไม่ใช่ผู้เล่นเก่าแล้วเฮ้ยไม่ใช่ผู้เล่นใหม่แล้วนะครับผมเขาเป็นผู้เล่นเก่าเรียบร้อยแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูออกง่ายๆเลยนะผมว่าคนคนนั้นเนี่ยคือ scamer หรือไม่ใช่ก็ดูประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับอ่า scamer แบบแรกกับแบบที่สองเนาะดูง่ายๆมากสองแบบนี้นะผม เดี๋ยวเราไปอ่า พูดถึง scamer ในรูปแบบที่มองออกยากนะผมซึ่ง scamer รูปแบบที่สามเนี่ยผมก็ยังไม่รู้วิธีการแก้ไขเลยนะผมว่าจะจัดการ scamer รูปแบบนี้ยังไงนะผม scamer รูปแบบนี้เนี่ยก็คือ scamer ที่เทรดกับ ไอ ดี ตัวเองหรือ scamer to ไอ ดี นะผม เทรดกับ ไอ ดี ตัวเองเป็นยังไงสมมุติอ่า ผมมีมือถืออยู่สองเครื่องซึ่งสองเครื่องนี้สามารถเล่น Roblox แบบนี้ได้ นะผมผมก็จะเข้าอีกเครื่องนึงนะผม เดี๋ยวขอตัดต่อแป๊บนึงนะ อืมให้เดี๋ยวขอเอาโทรศัพท์มือถือเข้ามาแบบนี้ก่อนนะผม โอเคครับผมอีก ไอ ดีนะผมก็เข้ามาแล้วนะผมอ่าเดี๋ยวโบกมือสักหน่อยนะผม เดี๋ยวไม่เชื่อเนาะเดี๋ยวกดรีโมทโบกมือแป๊บนึง อ่า เนี่ยฮะเป็น ไอ ดี ของผมเองนะผม ไอ ดี นี้ มันเป็น ไอ ดี สำรองนะผม ไอ ดี สำรองเนี่ยผมเอาไว้อ่าอัปเกรดเป็น Dark Matter นะผม ก็ อ่ะวิธีที่ Screamer อ่ะ Screamer ในรูปแบบที่สามเนี่ยรูปแบบที่มองแทบไม่ออกเลยนะครับผม คือมองออกยากมากต้องใช้จิตวิทยาครับผมเล่นกับเขาเนาะ ก็คือ Screamer รูปแบบนี้ก็คือ Screamer รูปแบบเทรดนะผมคือเทรดกับ ไอ ดี ที่สองของเราแบบนี้นะผมเทรดไปแล้วก็เนี่ยโอนสัตว์เลี้ยงไปให้หมดเลยนะผม โอนไปให้หมดเลยนะผม นี่ครับแบบเนี้ย ประมาณนี้ผมปึ๊บไปเลย อ่าแล้วกดรับโอเค อ่ะ Screamer รูปแบบนี้นะผมในรูปแบบที่สามนะผม เอ้า what the fail แป๊บหนึ่งนะผมเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้อ่านไม่ทัน cannot have empty invite อ๋อ ไม่สามารถให้กระเป๋าโล่งได้งั้นเหรอ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผม เดี๋ยวผมไปเอาสัตว์เลี้ยงก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออแล้วก็ดันลบแมวทิ้ง โอเค สุ่มใหม่ก็ได้นะผม โอเค อ๋อเอาหมาแทนนี่ นะผม อ่า โอเค ใช้หมาแทนนะผม ปึ๊บ โอเค เป็นหมาเนาะ โอเค ตอนนี้ก็เทรดได้แล้วนะผม scamer รูปแบบเนี้ยค่อนข้างมองยากเลยเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเทรดใหม่อีกรอบก่อน รูปแบบนี้คือรูปแบบที่ผมทำเนี่ยแหละครับผม ก็คือการเอาสัตว์เลี้ยงของ ไอ ดี หลักเราเนี่ยไปให้ ไอ ดี รองให้หมดนะผม หรือ ไอ ดี รองไปให้ ไอ ดี หลักเนี่ยแหละนะครับ ก็เหมือนกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะผม แล้วก็กดโอนได้เลย โอเค เดี๋ยวผมกดรับแป๊บนึง โอเค scamer รูปแบบเนี้ยทำไมถึงมองยากก็คือ เราเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงแค่ตัวเดียว เหมือนเป็นผู้เล่นใหม่เลยนะ แบบนี้เห็นไหม คุณจะเห็นว่า damage ผมเนี่ย โทษทีครับผม คุณจะเห็นว่า damage ผมเนี่ยอยู่ที่สองนะผมก็คือสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย เห็นไหม damage ผมอยู่ที่สองนะผม แค่เนี้ยผมก็สามารถวิ่งไปหาคนอื่นได้แล้วนะผมวิ่งไป อ่า สมมตินี่คือคนอื่นนะ อ่า นี่คือผู้เล่นคนอื่น แล้วผม อ่า พิมพ์ไปว่าพิมพ์ไปประมาณนี้ครับผม Hey Hey you give me pet please นี่ประมาณนี้นะผม อ่ะ พิมพ์ไปประมาณนี้เดินไปหาคนอื่นนะผม นะ พิมพ์ประมาณนี้ scamer รูปแบบนี้คือค่อนข้างมองยาก แต่ถ้า แล้วถ้าสมมติ อ่า แป๊บหนึ่งนะ อ่า อ่าอันนี้สมมตินะ สมมติ สมมติเขาเทรดมานะผม แป๊บหนึ่งเนาะ อ่า สมมุติเขาเทรดมาแล้วเขาให้สัตว์เลี้ยงตัวไหนเรามา ไปประมาณ อ่า ประมาณนี้ อ่า เป็นประมาณนี้ อ่า สมมติเขาให้สองตัวนี้ผมมา อ่า นี่ครับ สมมติเขาให้สองตัวนี้ผมมา ประมาณนี้เลยนะผม แล้วผมก็ อ่าทำการทำการไปเทรด ไอ ดี หลักของผมนะผม เทรดไปที่ ไอ ดี หลักผม แล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ย ไปให้ ไอ ดี หลักนะผม เนี่ยประมาณนี้เลย เทรดกลับคืนไปที่ ไอ ดี หลักนะผม เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็ไปหาคนอื่นไปเรื่อยๆนะผม ไปหาคนอื่นไปเรื่อยๆนะผม แล้วก็ พิมพ์เหมือนเดิมนะผม hey you give me pet please แบบนี้นะผม scamer แบบเนี้ยเนี่ยค่อนข้างมองยากเลยนะครับผม แล้วก็ไม่มีวิธีการแก้ด้วย ไม่ดูไม่ไม่มีไม่มีวิธีการดูนะผม วิธีการดูวิธีการเดียวก็คือเล่นจิตวิทยากับเขานะผม เล่นจิตวิทยาไปมาจน scamer คนเนี้ยเขายอมแพ้นะผม นะ scamer รูปแบบที่สามเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหถ้าเจอนี่รับมือยากนะผมเพราะว่า scamer รูปแบบนี้เนี่ย มันมองยากจริงๆ ขนาดผมเนี่ยแทบมองไม่ออกเลยนะผม เดี๋ยวผม trade ตัวคืนมาก่อนนะผม Screamer รูปแบบเนี้ยมองไม่ออกนะผม คือมองยากมาก ให้ตายยังไงก็แทบจะมองไม่ออกเลยนะผม ก็เนี่ยก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วมั้ง Screamer นะผมที่ผมเจอ แต่ถ้าใครเจอ Screamer รูปแบบนอกจากนี้นะผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผม แล้วก็ Screamer เนี่ยไม่ใช่เป็นการไอ้นี่นะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่าง Scream ที่ไม่ใช่ Screamer กับ Screamer ให้นะผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค Screamer เนี่ยเป็นการล่อลวงเอาสัตว์เลี้ยงคนอื่น โดยที่เจ้าของเนี่ยเขาไม่รู้นะผมว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่านะผม อันนี้คือการล่อลวงเอาสัตว์เลี้ยงของคนอื่นมานะผมทั้งที่เจ้าของเนี่ยเขาก็แทบไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงอะไรแล้ว หรือเขาไม่ได้เต็มใจให้เรานะผม แต่เราเนี่ยไปล่อลวงของเขามา อันนี้เรียกว่า Screamer นะครับผม แต่ถ้า แต่ถ้าเราจงใจให้เขาอ่ะให้สัตว์เลี้ยงกับเขาเนี่ย นั่นไม่ได้เรียกว่า Screamer นะครับผม อันนั้นคือเราจงใจให้เขาเอง อันนี้คือเขาไม่ผิดนะผม เขาไม่ใช่ Screamer แต่ถ้าเราไม่ได้จงใจให้เขาเนี่ย แล้วเขาเนี่ยล่อลวงของตัวของเราไปเนี่ย แล้วโดยที่เราไม่ได้จงใจ เออ โดยที่เราคิดว่า เออ เขาเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่แล้วครับผม แล้วเรามารู้ทีหลังเนี่ยว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ อันเนี้ยเรียกว่า Screamer นะครับผม อ่ะเรียกได้เต็มปากเลยว่าเขาเป็น Screamer อันนี้เนี่ยคือต้องระวังกันด้วยนะครับผม เพราะว่า Screamer เนี่ยมันมีหลายประเภทมากกว่านี้แน่นอนนะผม อันนี้ที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยคือคร่าวๆนะผม ก็วิธีการดู Screamer ก็ผมก็บอกไปแล้วเนาะเออถ้าใครถ้าเราจงใจให้เขาเนี่ยไม่ได้เรียกว่า Screamer แต่ถ้าเขาล่อลวงเราไปเนี่ยโดยที่เราไม่รู้เนี่ยว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าเนี่ย อันเนี้ยเรียกว่า Screamer นะผม แต่ถ้าเขาเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยไม่ได้เรียกว่า Screamer นะผม อันนี้คือเขายังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่เขาต้องการสัตว์เลี้ยงจริง แต่อีกกรณีหนึ่งเลยก็คือผู้เล่นเก่าแต่เขาต้องการสัตว์เลี้ยงนะผม อย่างเช่นเขาต้องการตัวเนี้ยไปสุ่มขอตัวฟรีได้ไหม เขาไม่มีเพชรเลยอะไรประมาณนี้แล้วเราจงใจให้นะผม อันนี้ไม่ได้เรียกว่า Screamer อันนี้คือเขาเป็นบุคคลที่เขาต้องการจริงๆ เขาต้องการสัตว์เลี้ยงตัวนี้จริงๆ เอาไปทำเอาไปทำอะไรต่างๆนะผม อย่างเช่นเอาไปสุ่มหรือเอาไปทำเป็น Dark มั Dark Matter อะไรประมาณนี้นะผม ก็ประมาณนี้นะผม แล้วก็มีสองกรณีเนาะที่บริสุทธิ์นะผม ก็คือเป็นผู้เล่นใหม่ หรือผู้เล่นเก่าที่ต้องการสัตว์เลี้ยงจริง แต่ถ้านอกเหนือจากเนี่ยอย่างเช่นผู้เล่นเก่าแต่ล่อลวงผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่ากันเองนะผมว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่หรือตัวเองเนี่ยต้องการสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยไปยืมนะผม ไปยืมไปยืมแล้วเอาไปใช้แต่นั้นไม่คืนให้เจ้าของอย่างเช่นเจ้าของเนี่ยกลับมาทวงแล้วนะว่าเอ้ยเราขอสัตว์เลี้ยงของเราคืนได้ไหมแต่ Screamer คนนั้นกลับบอกว่า no you <laughs> hello I can't give you pets ฉันไม่ให้สัตว์เลี้ยงนายหรอกอะไรประมาณนี้คือไม่ให้สัตว์เลี้ยงเจ้าของเขาคืนโดยที่ตัวเองนั้นยืมไปนั่นเรียกว่า Screamer เหมือนกันนะในรูปแบบนี้นะผมนะมีทั้งหมดสี่รูปแบบที่ผมพูดไปนะผมเดี๋ยวผมจะมาเรียง พูดให้ดูนะผม Screamer แบบแรกคือ Screamer แบบแอบนะผม Screamer แบบที่สองคือ Screamer แบบให้แบบใช้สัตว์เลี้ยงธรรมดา Screamer แบบที่สามคือ Screamer แบบ True ไอ ดี นะผม Screamer แบบที่สี่ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะผมก็คือ Screamer อ่า อะไรอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วแบบที่สี่ที่ผมพูดพูดไปแต่ผมก็จำไว้ด้วยนะผมว่ามันมีทั้งหมดสี่แบบที่ผมเจอมาตอนนี้ อ่าใช่แบบที่สี่คือแบบยืมนะผม Screamer แบบยืม แต่ถ้าเขายืมไปแล้วเขาคืนเนี่ยคือเขาไม่ใช่ Screamer นะผมแต่ถ้าเขายืมไปแล้วไปตลอดเลยอ่ะคือมันไปอยู่กับเขาตลอดเลยเนี่ยอันเนี้ยคือ Screamer จริงๆแล้วนะครับผม ถ้าทุกคนเจอ Screamer ทุกคนควรทำยังไงทุกคนควรกดที่ชื่อของเขานะผมแล้วก็กด report นะผม report about ตรงนี้นะผมแล้วก็กดคลิกเข้าที่ swim นะผมเลือก ตรงที่ screaming นะผมนะอันนี้คือ scream มันคือ screamer นั่นแหละแต่เขาเขียนแต่เขาลบ er ทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็น ing นะผม เป็น screaming นั่นเองนะผมคือการล่อลวงเหมือนกันมันแปลเหมือนกันนะผม อันนี้ก็ทุกคนสามารถกด report ได้แล้วถ้าคนอยากพิมพ์บอกว่าเขาล่อลวงแบบไหนก็สามารถพิมพ์ไปได้แบบ แบบนี้เลยนะผม แล้วกด report ไปนะตามนี้เลยนะผม ก็ อยู่ที่ว่าแอดมินเขาจะเห็นหรือเปล่าแต่ถ้าไม่เห็นเนี่ย Screamer คนนี้ก็หลุดพ้นจากคดีนะผม เหมือนหนีตำรวจเลยไงไม่รู้เลย แต่ผมก็ประมาณเนี่ย Screamer ต่างๆก็ทุกคนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ของตัวเองได้ในใน สถานการณ์ที่ทุกคนเจอ Screamer นะผมก็สามารถทำได้นะผมว่าจะอ่ารับมือยังไงกับ Screamer ในรูปแบบต่างๆเนาะ ผมแค่มาบอกเฉยๆว่าเกมเนี่ย map เนี่ยมันมี Screamer นะก็สามารถดูได้นะผมถ้าทุกคนไม่อยากเจอ Screamer และรู้สึกเสียใจด้วยตัวของตัวเองนะผมเพราะว่าผมก็เจอมาบ่อยนะผมเจอมาบ่อยมากนะผม แล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยผมก็เสียใจอยู่นะที่สัตว์เลี้ยงตัวดีของผมเนี่ยก็หายไปนะผม อืมหายไปโดยที่ผม ตั้งใจให้เขาเพราะว่าผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่แต่ที่จริงแล้วเขาไม่ใช่นะผมเขาเป็นผู้เล่นเก่า นะผม นั่นคือ Screamer ที่ผมเจอมาเจอมาบ่อยมากนะผมก็ ประมาณนี้นะผม Screamer ในรูปแบบต่างๆก็ระวังตัวกันไว้ด้วยนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ